มาแล้วจ้า ร้านน้ำบ้านหลบมุมของแหบ มากินประจำเลยจ้าร้านเนี้ยอร่อยทุกเมนู 20 บาทเท่านั้นเอง แม่ค้าจ้า หนึ่งแก้วเหมือนเดิม แตงโมปั่น ร้านนี้จะอยู่แถว ทางไปวัดพนัญเชิงก่อนถึงรางรถไฟนะคะ เขาจะขายในราคาไม่แพง 20 บาทเท่านั้นทุกเมนู ลูกค้าก็ค่อนข้างจะเยอะมากดูสิคะ นี่คือออเดอร์ลูกค้าคนอื่นนะไม่ใช่ของแหบ
อันนี้ไม่หวานนะ
อร่อยจริงๆนะคะ ถ้าชื่นชอบก็มากินได้อ้าวของแหบได้แล้ว 20 บาท กุ้งยิงกุ้งยิง